สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์นะ ประจำวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ สถานการณ์ของบุคคล ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ เก้า เหรียญนะคะ สัปดาห์นี้นะ บุคคลที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณนั้นจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินนะคะ สัปดาห์นี้คุณจะวุ่นวุ่นวายวายผสมนะ มีความกังวลใจในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การมองหาความมั่นคงนะคะ ถามว่าเดิมคุณมีเงินอยู่ไหม คำตอบหน้าไพ่เก้าเหรียญ แปลว่ามีทรัพย์สินมีเงินอยู่บางส่วนนะคะ แต่เพียงว่าตอนนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณแค่อยากจะหาวิธีที่จะหนึ่งรักษาเงินสดนะคะ กระแสเงินสดเอาไว้หรือมองหาช่องทางนะคะ ในการสร้างรายได้ แล้วก็มีวิธีการคิด ออม นะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนต่อไปนะคะ พูดง่ายๆก็คือ โดยรวมเนี่ยสัปดาห์นี้คุณจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเงิน นะคะ มีบ้างนะในสัปดาห์นี้นะคะ ที่คุณจะรู้สึกเบื่อเบื่อในนายกับสิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรนะคะ คุณจะใช้ความรอบคอบมากขึ้น คุณจะคิดอ่านทำการอะไรจะไตร่ตรองมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน อะไรที่ไม่สำคัญ คุณจะมองว่าใช้ได้ใช้ไปก่อน หรือ จำเป็นต้องเปลี่ยน นะคะ ถ้ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนหรือจะต้องมีการจัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณก็จะมองในตัวที่ถูกลง นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะ สัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือในเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ มีปัญหาขัดแย้งบอกแว้งกับคนรอบข้าง คนใกล้ชิดนะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ผู้ใหญ่ทางการงานนะคะ ก็จะมีอิทธิพลกับคุณมากๆนะคะ สัปดาห์นี้นะ ขอให้คุณตั้งรับให้ดีสถานการณ์ด้านการงานของคุณนะคะ จะเจอความกดดันทางการงาน ซึ่งห้ามใช้ อารมณ์เป็นตัวแก้ปัญหานะ การสื่อสารนะคะ เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของงาน สัปดาห์นี้คุณอาจจะเจองานยาก นะคะ งานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า งานเข้ามามีปัญหาแบบเร่งด่วนฉับพลัน ต้องมีการแก้ไขแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน นะคะ บางคนมีความคิดอยากลาออก อยากเปลี่ยนงาน มีโอกาสนะคะ ส่วนใครที่มีงานเป็นของตัวเอง มีกิจการเป็นของตัวเอง หรือ มีงานอิสระ สัปดาห์นี้นะคะ ภาวะการงานของคุณค่อนข้างเงียบเหงาผสม ทำให้คุณนั้นว้าวุ่นใจ นะคะคุณมีความกังวลในเรื่องของงานเพราะรู้สึกว่างานเงียบมันเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยนะคะและรวมถึงคุณมีภาระบางอย่างที่ยังต้องจัดการต้องคลีนต้องเคลียร์แต่ปัญหามันเหมือนหลายหลายชั้นมันเข้ามาเลยทำให้คุณมีความสับสนมีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะนะมันมีอิทธิพลว่างั้นเถอะนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถ้ามองในรูปทางการเงินจริงๆแล้วนะคะคุณได้ อัศวินถ้วยนะ เป็นธาตุน้ำนะคะภาวะการเงินของคุณถือว่าก็ยังคล่องตัวอยู่นะโดยภาพรวมนะคะก็ยังคล่องตัวอยู่เอ่อมีได้มามีใช้ไปและรู้ด้วยว่าเฮ้ยจะทำยังไงเพื่อให้ได้มารู้วิธีการนะคะรู้วิธีการที่จะได้มามีโชคทางด้านการเงินไหมคำตอบว่ามี มีโชคทางด้านการเงินอยู่นะคะโชคได้จากไหนเอ่ยได้จากการเดินทางยานพาหนะ และหรือการติดต่อสื่อสารนะคะสัปดาห์นี้นะใครที่มียานพาหนะ นะคะเอ่ออาจจะต้องมีเผื่อค่าใช้จ่ายไว้ในส่วนนี้ว่าอาจจะมีเรื่องของการทำธุรกรรม บางอย่างเกี่ยวกับยานพาหนะเช่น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 นะการซ่อมบำรุงการตรวจสภาพรถยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะ ส่วนสุขภาพที่ต้องระวังนะคะให้ระวังเรื่องของ กระดูก การอักเสบใครที่มีโรคประจำตัว สัปดาห์นี้ให้ระวัง มีภาวะการกำเริบได้มีภาวะการอักเสบได้มีเกณฑ์ต้องพบหมอนะคะหรือหมอนัดนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะให้ระวังนะคะข่าวสารที่ไม่น่ารื่นรมนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ยินข่าวสารเกี่ยวกับการเจ็บการป่วย รวมถึงการเสียชีวิตนี่แล้วแต่ฐานดวงแต่ละคนนะของคนรอบข้างคนใกล้ชิดที่คุณคุ้นเคยด้วยนะคะอันนี้นะบางคนฐานดวงดีหน่อย อาจจะแค่มีเกณฑ์ต้องไปทำธุระ นะคะหรือเป็นกิจธุระให้กับคนเจ็บคนป่วยก็เป็นไปได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคนโสดมีโอกาสได้พูดคุย นะคะ กับคน ใหม่ๆ แปลกหน้าแปลกหน้าแปลกตาที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยได้แต่ยังไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าจะเป็นความรักได้ไหมแค่รู้สึกดีที่มีคนเข้ามาคุยนะคะที่เหลือให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะบางคู่มีการพูดคุยกันมีการตกลงปรงใจกันมีการปรับความเข้าใจบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันอาทิตย์ไว้เพียงเท่านี้นะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปหรือสัปดาห์หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ